สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Leave XD นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง ไม่ใช่อธิบายสิเรียกว่าบ่นดีกว่าไหมเรื่องของไอ้ระบบ เอ่อหน้า Discover ของ Roblox ที่มันมีแต่เกมที่โคตรจะน่าเบื่อ ผมใช้คำว่าโคตรจะน่าเบื่อจริงๆนะครับ เพราะมันมันแบบมันซ้ำกันไปซ้ำกันมาเหมือนในรูปนะครับเนี่ยดูนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่ารูปนี้ที่ผมเอามาเป็นรูปของพี่กินเลโก้แคทนะครับ เอ่อหลังจากที่คุณดูแล้วน่าจะคุณน่าจะดูรู้จักใช่ไหมครับ ดูอย่าง Up and Coming Popular Moss เอ่อ แล้วก็ไอ้มอสมอสอะไรนะผมผมผมอ่านไม่ออกอะเออ <laughs> พูดจริงๆนะ เออแล้วก็ recommended for you แล้วก็ไอ้ top earn แล้วก็ people like นะครับ ที่จริงก็มีอีกนะครับ แต่ว่ามันก็แบบมันก็ซ้ำจริงๆอ่ะ ผมผมรู้สึกมันก็เบื่อสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ ผมก็แค่มาบ่นเฉยๆนะครับ สวัสดีครับ